ข้อ 25 นายแดงมีเงิน 100 นะครับนำเงิน 50 ไปซื้อไข่ไก่ราคาฟองละ 2.50 บาทนำเงิน 50 ส่วนที่เหลือไปซื้อไข่ไก่ราคาฟองละ 2 บาท ถ้านักเรียนต้องการหาค่าเฉลี่ยของราคาไข่ 2 ชนิดที่ซื้อมา นักเรียนควรหาจากค่ากลางข้อใดนะครับ ข้อนี้นะด้วยความที่ค่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ เราจะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตโอเคไหมค่าไม่แตกต่างกันมากโอเคไหมครับ จะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่ามัธยฐานใช้ตอนไหนครับ ในกรณีที่ข้อมูล มีการกระจายตัวมากนะครับ ห่างกันเยอะนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆ ฐานนิยม ข้อมูลซ้ำเยอะ ค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกล่ะนะครับ อันเนี้ยนิยมใช้สำหรับการหาอัตราเฉลี่ยนะครับโอเคไหมอัตราเฉลี่ยก็มีอะไรบ้างครับ ก็พวกระยะทางส่วนเวลาอะไรประมาณนี้ครับ งานต่อเวลาประมาณนี้นะครับ อยู่ในรูปแบบของอัตราเฉลี่ยนะ